ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วค่ะ ได้หมายเลข6วงล้อและลูกบอลหมายเลขชุดที่6ตั้งที่หลักหน่วยค่ะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลข5วงล้อและลูกบอลหมายเลขชุดที่5ตั้งที่หลักสิบค่ะ หมายเลขต่อไปนะคะได้หมายเลข4ค่ะ วงล้อและลูกบอลหมายเลขชุดที่4ตั้งที่หลักร้อย ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลข3วงล้อและลูกบอลหมายเลขชุดที่3ตั้งที่หลักพัน หมายเลขต่อไปนะคะได้หมายเลข1ค่ะ วงล้อและลูกบอลหมายเลขชุดที่1ตั้งที่หลักหมื่น และหมายเลขสุดท้ายนะคะ ได้หมายเลข2ค่ะ วงล้อและลูกบอลหมายเลขชุดที่2ตั้งที่หลักแสนค่ะ เมื่อเจ้าหน้าที่ได้ติดตั้งวงล้อและลูกบอลหมายเลขให้ที่เรียบร้อยนะคะขอเชิญคณะกรรมการตรวจสอบความเรียบร้อยของอุปกรณ์ที่จะใช้ในการออกรางวัลค่ะ สำหรับการออกรางวัลที่2และรางวัลที่3นะคะด้วยเครื่องออกรางวัลอัตโนมัติมัลติพีคค่ะมีลูกปิงปองหมายเลขที่จะใช้ในการออกรางวัลจำนวน12ชุด แต่ละชุดมีหมายเลข0ถึง9ครบ10หมายเลขนะคะ และท่านประธานกรรมการค่ะเลือกใช้ลูกปิงปองชุดที่1สำหรับหลักที่2ชุดที่3สำหรับหลักที่3ชุดที่7สำหรับหลักที่1ชุดที่8สำหรับหลักที่6ชุดที่9สำหรับหลักที่4และชุดที่12สำหรับหลักที่5ค่ะเหลืออีก6ชุดไว้สำรอง ในงวดวันที่10กันยายน 2564 สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลณอาคารออกรางวัลสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลถนนนนทบุรีอำเภอเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรีค่ะ เมื่อคณะกรรมการนะคะตรวจสอบความเรียบร้อยของวงล้อแล้วนะคะ ท่านประธานกรรมการได้กำหนดให้ตั้งวงล้อไว้ที่หมายเลข9ทั้งหมดค่ะ ขณะนี้นะคะวงล้อตั้งอยู่ที่หมายเลข 999999 ค่ะ ต่อไปท่านประธานกรรมการนะคะจะได้นำลูกบอลสีค่ะแทนตำแหน่งรางวัล เข้าใส่ในภาชนะพลาสติกทรงกลมเพื่อเสี่ยงลำดับในการออกรางวัลโดยให้ สีเหลืองค่ะแทนตำแหน่งรางวัลที่2มี5รางวัลเงินรางวัลรางวัลละ 200,000 บาทค่ะ สีชมพูแทนตำแหน่งรางวัลที่3มี10รางวัลเงินรางวัลรางวัลละ 80,000 บาทค่ะ สีเขียวแทนตำแหน่งรางวัลที่4มี50รางวัลเงินรางวัลรางวัลละ 40,000 บาทค่ะ และสีน้ำเงินนะคะแทนตำแหน่งรางวัลที่5มี100รางวัลเงินรางวัลรางวัลละ 20,000 บาทค่ะ เมื่อท่านประธานกรรมการนะคะนำลูกบอลสีทั้ง4สีค่ะเข้าใส่ในภาชนะพลาสติกทรงกลมเรียบร้อยแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่จะหมุนภาชนะให้ลูกบอลสีคละกันค่ะเพื่อให้ท่านประธานกรรมการได้เสี่ยงจับขึ้นมา ได้สีอะไรก็จะทำการออกรางวัลในตำแหน่งนั้นตามลำดับค่ะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงจับขึ้นมาแล้วนะคะได้สีชมพูค่ะแทนตำแหน่งรางวัลที่3จะออกรางวัลที่3ด้วยเครื่องออกรางวัลอัตโนมัติมาจิพีคนะคะติดต่อกันไป10รางวัลค่ะโดยท่านประธานกรรมการนะคะจะไปประจำที่เครื่องออกรางวัลและกดปุ่มให้ลูกปิงปองหมายเลขคละกันเมื่อเห็นว่าคละกันดีแล้วนะคะจะกดปุ่มเลือกลูกปิงปองหมายเลขค่ะลูกปิงปองที่ลอยขึ้นด้านบนของเครื่องทั้ง6หลักคือหมายเลขที่แสดงผลรางวัล
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่3ออกรางวัลที่3ครั้งที่1เลขที่ออก462989 462989ออกรางวัลที่3ครั้งที่2เลขที่ออก948530 948530ออกรางวัลที่3ครั้งที่3เลขที่ออก 874416 874416 ออกรางวัลที่3ครั้งที่4เลขที่ออก103697 103697ออกรางวัลที่3ครั้งที่5เลขที่ออก781886 781886ออกรางวัลที่3ครั้งที่6เลขที่ออก705151 705151ออกรางวัลที่3ครั้งที่7เลขที่ออก446553 446553ออกรางวัลที่3ครั้งที่8เลขที่ออก024868 024868ออกรางวัลที่3ครั้งที่9เลขที่ออก846745 846745ออกรางวัลที่3ครั้งที่10ครั้งสุดท้ายเลขที่ออก437506 437506
รางวัลที่3ออกไปครบแล้วค่ะ ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงจับลูกบอลสีขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้สีเขียวแทนตำแหน่งรางวัลที่ 4 จะออกรางวัลที่ 4 ด้วยอุปกรณ์วงล้อติดต่อกันไป 50 รางวัลค่ะ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่สี่ ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก 213115 213115ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สอง 472785 472785ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สาม 332011 332011ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สี่ 472185 472185ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่ห้า 626293 626293ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่หก 394703 394703ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่เจ็ด 134591 134591ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่แปด 691877 691877ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่เก้า 971610 971610ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่10 993221 993221 ออกรางวัลที่4ครั้งที่11 274 853 274 853ออกรางวัลที่4ครั้งที่12 796 033 796 033ออกรางวัลที่4ครั้งที่13 383 165 383 165ออกรางวัลที่4ครั้งที่14 067 617 067 617ออกรางวัลที่4ครั้งที่15 125 664 125 664ออกรางวัลที่4ครั้งที่16 123 569 123 569ออกรางวัลที่4ครั้งที่17 438 695 438 695ออกรางวัลที่4ครั้งที่18 246 554 246 554ออกรางวัลที่4ครั้งที่19 010 100 010 100ออกรางวัลที่4ครั้งที่20 704 525 704 525ออกรางวัลที่4ครั้งที่21 881 009 881 009ออกรางวัลที่4ครั้งที่22 083 332 083 332ออกรางวัลที่4ครั้งที่23 498 587 498 587 ออกรางวัลที่4ครั้งที่24 164717 164717 ออกรางวัลที่4ครั้งที่25 009264 009264 ออกรางวัลที่4ครั้งที่26 263972 263972 ออกรางวัลที่4ครั้งที่27 215622 215622 ออกรางวัลที่4ครั้งที่28 347084 347084 ออกรางวัลที่4ครั้งที่29 450543 450543 ออกรางวัลที่4ครั้งที่30 730025 730025 ออกรางวัลที่4ครั้งที่31 918080 918080 ออกรางวัลที่4ครั้งที่32 604202 604202 ออกรางวัลที่4ครั้งที่33 489578 489578 ออกรางวัลที่4ครั้งที่34 593183 593183 ออกรางวัลที่4ครั้งที่35 142822 142822 ออกรางวัลที่4ครั้งที่36 260055 260055 ออกรางวัลที่4ครั้งที่37 843 347 843 347 ออกรางวัลที่4ครั้งที่38 783 072 783 072 ออกรางวัลที่4ครั้งที่39 376 706 376 706 ออกรางวัลที่4ครั้งที่40 217 939 217 939 ออกรางวัลที่4ครั้งที่41 120 460 120 460 ออกรางวัลที่4ครั้งที่42 606 220 606 220 ออกรางวัลที่4ครั้งที่43 954 148 954 148 ออกรางวัลที่4ครั้งที่44 039 868 039 868 ออกรางวัลที่4ครั้งที่45 658 782 658 782 ออกรางวัลที่4ครั้งที่46 974 202 974 202 ออกรางวัลที่4ครั้งที่47 037 422 037 422 ออกรางวัลที่4ครั้งที่48 276 755 276 755 ออกรางวัลที่4ครั้งที่49 971 770 971 770 ออกรางวัลที่ 4 ครั้งที่ 50 ครั้งสุดท้าย 088719 088719
รางวัลที่ 4 ออกไปครบแล้วค่ะ ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงจับลูกบอลสีขึ้นมาใหม่ค่ะ
4। जेल्लै उत्थूं आई आं।
ได้สีน้ำเงินนะคะแทนตำแหน่งรางวัลที่ 5 จะออกรางวัลที่ 5 ด้วยอุปกรณ์วงล้อติดต่อกันไป 100 รางวัลค่ะ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่ 5 ออกรางวัลที่ 5 ครั้งที่ 1 เลขที่ออก 841 115 841 115 ออกรางวัลที่ 5 ครั้งที่ 2 026 755 026 755 ออกรางวัลที่ 5 ครั้งที่ 3 154 893 154 893 ออกรางวัลที่ 5 ครั้งที่ 4 026 918 026 918 ออกรางวัลที่ 5 ครั้งที่ 5 286 872 286 872 ออกรางวัลที่ 5 ครั้งที่ 6 176 107 176 107 ออกรางวัลที่ 5 ครั้งที่ 7 135 472 135 472 ออกรางวัลที่ 5 ครั้งที่ 8 346 632 346 632 ออกรางวัลที่ 5 ครั้งที่ 9 296175 296175 ออกรางวัลที่ 5 ครั้งที่ 10 730418 730418 ออกรางวัลที่ 5 ครั้งที่ 11 296310 296310 ออกรางวัลที่ 5 ครั้งที่ 12 837543 837543 ออกรางวัลที่ 5 ครั้งที่ 13 454416 54416 ออกรางวัลที่ 5 ครั้งที่ 14 036749 036 156451 156451 ออกรางวัลที่ 5 ครั้งที่ 17 478533 478533 ออกรางวัลที่ 5 ครั้งที่ 10